บรรยากาศสุดคึกคักสำหรับงานพลังน้ำใจไทย Power of Thai ที่กลุ่มบริษัททรูผนึกกำลัง 12 ภาคีพลังน้ำใจไทย ร่วมกันจัดขึ้นณบริเวณลานเซ็นทรัลเวิลด์เพื่อระดมทุนนำไปช่วยเหลือฟื้นฟูการศึกษาของประเทศ ภายหลังจากน้ำลดค่ะ
ซึ่งภายในงานนะคะก็มีกิจกรรมมากมายอาทิออกบูธจำหน่ายสินค้าของ 12 ภาคเครือข่าย จำหน่าย wristband จำหน่ายเสื้อยืด ถือกล่องรับบริจาค อีกทั้งยังมีการประมูลเสื้อพร้อมลายเซ็นจากเหล่าศิลปินค่ะ
ก็เป็นเรื่องของการที่ 12 บริษัท จริงๆ ตอนนี้มีมากกว่า 12 บริษัทแล้วนะครับ ได้มารวมตัวกันในการที่จะ เอาสินค้านะครับในบางตัว นะครับออกมา ภายใต้แบรนด์พลังน้ำใจไทยเนี่ยหรือ Power of Thai เนี่ยนะครับ ในการที่จะขายเพื่อที่จะระดมทุนไปช่วยเหลือโรงเรียนที่ น้ำท่วมนะครับ แล้วก็ต้องไปช่วยฟื้นฟูความตั้งใจนะครับที่ดีที่จะช่วยกันฟื้นฟูโรงเรียน ซึ่งเป็นหัวใจของแต่ละชุมชนเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับเด็กนักเรียนนักศึกษาในการที่เขาจะสามารถกลับมา ดำเนินการเรียน แล้วก็ใช้ชีวิตของเขาเนี่ยกับเพื่อนฝูงแล้วก็ ครอบครัวได้อย่างปกติโดยเร็วที่สุดโรงเรียนที่ลงไปเนี่ยเราพบว่า หลาย ๆ โรงเรียนนะครับท่วมชั้น 1 ทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีหลายโรงเรียนที่ท่วมไปถึงชั้น 2 ก็มีนะครับ ซึ่งผลกระทบเนี่ยเสียหายมากจริง ๆ เป้าหมายของเรานะครับ ก็คือภายในสิ้นปีนี้เนี่ย 14 โรงเรียน นะครับ แล้วก็ภายในเดือนมกราคมเนี่ยนะครับอีก 70 โรงเรียนทั้งหมดเป็น 80 84 โรงเรียนนะครับ ในเบื้องต้น ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการที่จะ ร่วมเฉลิมฉลองปีที่ครบรอบ 84 พรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยนะครับ เป็นการเทิดพระเกียรติท่านด้วยนะครับ แต่ว่าความต่อเนื่องเนี่ยมีอย่างแน่นอนไปจนกระทั่งถึงกลางปีนะครับเดือนมิถุนายนนะครับ ก็คิดว่าเราจะ ทำอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็พยายามที่จะให้ครอบคลุมโรงเรียนที่กระทบความได้รับความเสียหายเนี่ย ให้ได้มากที่สุดครับ
มาช่วยขาย wristband ขายเสื้อครับ ดีครับ น่ารักทุกคนก็มาเฮฮาช่วยกันซื้อเยอะแยะไปหมด เห็นเขาชวนชวนอยู่ เดี๋ยวว่าจะลงไปช่วยทาสี
ก็อาจจะอยุธยาอะไรเงี้ยครับ ตอนนี้หมายกำหนดการยังไม่มา แต่ว่าผู้ใหญ่ก็ชวนไว้แล้ว ว่าเราน่าจะลงพื้นที่หน่อยเพราะมาขนาดนี้แล้วก็ต้องลงพื้นที่ เรื่องลงพื้นที่นี่เราถนัดมากเลย
แล้วก็วันนี้คชาก็มีประมูลเสื้อครับ
ของผมเหรอครับ ของผมเป็นประมูลก่อนนั่นเองนะครับ
รายได้ทั้งหมดไปเอาไป
ก็เอาไปให้น้องๆครับเป็นโรงเรียนที่ประสบภัยน้ำท่วมครับดีใจที่เห็นทุกคนมาร่วมกันวันนี้ครับมาช่วยกันก็อยากจะเชิญชวนทุกคนครับมาร่วมกันครับช่วยเหลือโรงเรียนที่ประสบภัยนะครับ น้องๆจะได้กลับมาเรียนเร็วๆแล้ว
นอกจากนี้ก็ยังมีคอนเสิร์ตมันๆที่เหล่าศิลปินดังพร้อมใจมาร่วมด้วยช่วยกันค่ะ
เรียกว่าไม่เพียงแค่มันนะคะ ยังได้อิ่มเอมใจไปกับบุญที่ทุกคนได้ร่วมกันบริจาคด้วย ซึ่งใครที่พลาดไปวันนี้มีอีกหนึ่งวันนะคะ และเดี๋ยวไปเจอกันที่ลาน Central World ค่ะ